วันนี้ไปไหนกัน <laughs> ยังกินอยู่ นี่บรรยากาศนะสาวๆเดินทางไปไหนกันวันนี้
ไปแล้ว
เอ้า
ไปไหน เขาพนม
ไปเขาพนมไปไหนวะ ไปไหนวะ
เขาพนม
โอ้
จบจัง
ไปเขาพนมไง
ใช่ ปากอยู่เปิด
เต็มปาก
ไปทางไปกันที่ภูธารแก้วนะฮะเราไปจะไปกางเต็นท์กันนะฮะ
กางเต็นท์แล้วมาเราจะได้มาเราก็ต้องให้ตาเราไป
ตอนนี้นะคะกำลังคิดอยู่ไม่ลง
แล้วถึง20 บาทเดียว
แล้วไม่คิดจะถึงโนไม่ได้อาจารย์ กูจะว่านี่
20 บาทนั่นก็ต้องจ่ายเอาง่ายๆจ่ายลงมาทั้งหมดใช่ไหม
คนกี่บาท คนกี่บาทไหม
บางเพิ่มมาอีก35ทุกคนเพิ่มมาคนละ35 บาท
เพราะว่าบางให้ไปเลย20 บาทเดียว
คือ70ไม่
เอาตาเอานับเลย
บอกกูไม่ตังเลยดิ
นับเร็วนับวางมันหนึ่งโอก
นี่คือสภาพของทีมงานนะครับ สภาพทีมงานเสือควัด
ตาก่อนไหม
โอ้ยังไม่จบยังแค่กันไม่จบโอ้ยังนับเศษเหรียญกันอยู่
อันนั้นกี่บาท
เอานับเอานับ
เอานับก่อน
15
เอานับเข้าไป
10 บาท
เอานับเข้าไป
อันนี้อะไรนี่ 10 ขาดอีก2 บาทจิ๊บ
ไปแล้วขาดลงไป
2 บาท2 บาทเลยเอาไปกำกับ
กูจะอ้วนนะจัดอู้ อ้ำเหนื่อยไหมครับ
เหนื่อยครับ
เหนื่อยครับ
เหนื่อยอะไรครับ
ทำไมถึงเหนื่อยครับ เพราะอะไร เพราะเจ้า
เพราะว่า
เจ้า
ตอนนี้เราก็มาอยู่นะครับบนดอยของ ภูธารแก้วแล้วนะทุกคนนี่เชฟ
ดีมาก
แล้วเดี๋ยวเรานะครับจะกางเต็นท์กันบริเวณนี้นะทุกคน ตอนนี้5 โมงกว่าแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะ ไปกางเต็นท์กันนะฮะตาตาเป็นไงตา
ตาหมดแพ้ท้องเนี่ยกินมะม่วงเปรี้ยวอยู่
เซนก็มาด้วยนะฮะ นี่เลยเดี๋ยวเราจะกางเต็นท์กันแถวนี้นะฮะทุกคนนู้นนะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราจะได้เห็นยอดเขาหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวมาดูกันนะครับของเขาพนม นะฮะนี่บนก็จะเป็นจุดถ่ายรูปนะฮะสามารถกางเต็นท์ได้ด้วยนะฮะแต่ว่าคนพลุกพล่านนิดนึงแต่ว่าเราก็เลยลงมา กางเต็นท์แถวข้างล่างตรงนี้นะฮะ
อันนี้คือเต็นท์ของตาต้ากับแซนดี้แลนด์ชิวๆนะคะ Yib worawat บอกว่าถ้าคลิปนี้แชร์ได้ถึง 3,000 ยอดวิวนะคะ จะให้เสื้อแซนดี้แลนด์1ตัวนะคะ ยิบสัญญาแล้วนะคะ เดี๋ยวอีกรอบหนึ่งนะคะ เอาใหม่นะคะ ว่ายังไงนะคะ yib worawat and เชฟดีน
ถ้าคลิปนี้มีคนแชร์ถึง 3,000 ไลค์
จะ
3,000 แชร์หรือว่ามีคนดู 3,000 ก็ได้
คนดู 3,000 3,000
คนดู 3,000 เอาไปเลยครับ ผมให้2ตัวเลยอ่ะถ้าถึง 3,000
ให้2ตัวให้ใครบ้างคะ
ใช่ ให้แซนดี้เลยอ่ะ
กับ
ให้ตาต้าตาต้าได้แล้ว
โอ
เอาให้ตาต้าด้วยตัวหนึ่ง
โอเค ดิวดิวดิว
ดิ ว ตอนนี้เต็นท์นะครับ ก็ กางกันเสร็จแล้วนะทุกคน นะครับ นี่ตอนนี้3เต็นท์นะรออีกเต็นท์หนึ่งนะครับเป็นของพี่เสกนะกำลังเดินทางมาคืนนี้จะถ่ายบรรยากาศให้ดูกันนะครับรอดูกันแล้วกันนะฮะ อัพชอบไหม ชอบไหมที่นี่ ว้าวเดี๋ยวว้าว
อันนี้บรรยากาศรอบๆเต็นท์ของเรานะคะ นี่คือเต็นท์ของเราเนาะแต่ต้านี่ไม่ใช่เลยนะคะ คุณต้า กินอย่างเดียวเลยนะคะ อันนี้คือแม่ครัวเชฟของเรานะคะ อันนี้เชฟทำอะไรอยู่คะ
ตอนนี้หุงข้าวอยู่ครับ นี่ ข้าวสุกแล้วฝั่งนู้นก็ทำกับข้าวอยู่ไปกินวันนี้มีแกงส้มกันครับ อันนี้เป็นเชฟต้าย่างปลาย่างลูกชิ้นใช่ไหมครับ
ใช่แล้วจ้า
กินได้ไหม
กินได้สิ
เอากินได้อะ
นี่ทุกคน
ปลาอะไรปลาหางเข็ง
ปลาหางแข็งอยู่เนาะ
<laughs> อ๋อนี่โอ้ปลาตาใสเลยปลาสดมากอ๋อไม่แฟงเฟดสะท้อน
ไม่มันสด
อ๋อปลาสดใช่ไหม
สดเลย สดเหมือนคนย่าง
แน่ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศฝั่งแม่ครัวที่ทอดไก่ดีกว่าเนาะ กำลังทอดไก่อยู่นะครับไก่เมื่อกี้หมักไว้โดยพี่แตงนะครับ ก็ทำไก่ทอดนี่โอ้ย หอมมากหอมมากบอกเลยหอม
ไม่ต้องอาบน้ำป้าไม่ต้องอาบน้ำ
พี่เต้นเป้าป๋าใช่ไหม
ครับ แห้งแล้วเนี่ย
นี่มื้อดึกของเรานะทุกคน มีทอดปลาด้วยนะทุกคน มีทอดปลาด้วยตา
ใช่มีทอดปลา มีไก่ทอดด้วย
โอ้
มีไก่ย่าง มีครบเลย
เนี่ย โอ้โหเยอะมากเดี๋ยวดูแกงส้มนะฮะทุกคน
เอาไฟส่องก่อนนะ
ที่จริงฐานต้องเอาแล้วก็
เดี๋ยวคนไม่คนแหละกลัวฮอก
นี่แกงส้มฝีมือมะยะนะฮะ
พี่แซนเอานี่ไหมน้องกิน
มะหญิงยะ เดี๋ยวรอกินนะฮะทุกคน นี่
อะไรเข้าไปแมลงแน่เลย
คือบรรยากาศ นี่ฮะท่าดี ท่าดีเหลือเกินนะฮะคุณเซนเรานะฮะนี่กำลัง
กินแล้วหอยหอม
ตายแล้วตายแล้วโอ้
อร่อยไหมเย็บ
อะไร
อะไรเย็บ
จำครับ
เจี๊ยบแมว
ดูกับข้าวดิโอ้
กับข้าวเพียบเลยฮะฝีมือเซนนะนี่
สวัสดีแลนะคะ
เซนดี้แลนนะ
นู่นในหม้อนู่นแกงนู่นในหม้อแกงต้ม
อย่าลืมนะคะ 3,000 คนดูนะคะจะได้เสื้อนะคะอย่าลืม
<laughs> นี่ทำอะไรกันครับนี่
ยำค่ะ
อะไรนะพี่เตน
มีพี่พอไหม
อันนี้ทำอะไรพี่เตน
ยำลูกชิ้นปลาจ้ะ
อ๋อ
เตรียมน้ำยำก็เดี๋ยวคลุกทีเดียว
ไหนมีดคะ
ทุกทีเดียวนะ
มีดมาค่ะ พี่เอาไม้น้องเนี่ย
เดี๋ยว รอกินข้าวกันนะครับทุกคน
กินกันตายเลย
เรามียำให้กินทุกคนนี่นี่มือยำฮะนี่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 
เช็คเช็ค
โอ้มีเช็คด้วยโอ้โอ้เขย่าด้วยอันนี้ยำใช่ไหมข้างใน
ยำค่ะ
คนละยำ
คนละ
คนละยำ โอ้ยทุกคนนี่
นี่ลาวปีปีนี่
ยำฮะ
ไม่มีโว้กันโว้
น้องเก็บ
นะฮะ
กันคืออะไร
ตอนนี
No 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 no
้ เรากำลังมาเล่นอูโน่กันนะทุกคน
ไม่เคย
เป็นอะไรครับกลัว
ไอต้านะฮะกำลัง
แจกนะครับ
แจกนะอูโน่นะครับไม่ใช่ไพ่นะครับทุกคนอูโน่นะฮะ
เขาเรียกขาดแต่อยู่กลางผมแผ่แล้วนิดนึง
เสือดินนะฮะนี่เสือเชฟ ตอนนี้ ไอต้า โดนบ้างไหมต้า
ได้กินน้ำหรือยัง
ยังฮะ
ดูแซนดี้นอนแล้วนะครับตอนนี้
กล่าวเรื่อง
อูโน่
ตรงนี้ก็ จะเป็นมุมห้องน้ำนะครับทุกคน นี่ มีโถส้วมในนี้ฝักบัวอาบน้ำนะฮะห้องกว้างอยู่ ห้องนี้ เป็นโถชักโครกนะฮะแล้วก็ฝักบัวอาบน้ำ ก็ห้องน้ำสะอาดดีครับผม นะฮะก็ลองมาดูครับด้านบนนะฮะเป็น ร้านอาหารนะครับตรงนี้แบบบอกเลยว่าสวยมากทุกคน เนี่ย บรรยากาศโอ้โหแจ่ม ก็สำหรับใครที่ จะมากางเต็นท์นะมาพักก็ นี่ฮะ จุดกางเต็นท์นะลานกางเต็นท์ก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ แล้วก็สามารถ ไปกางแบบพวกเราก็ได้นะครับก็คือลงไปดูด้านล่างนะครับดูฝั่งนี้พวกเรานะฮะ นู่น <laughs> นะฮะกางเต็นท์เนี่ยอยู่ด้านล่างนะฮะซูมเข้าไป <laughs>
น่าต้องแจก
เดี๋ยว คืนนี้ขอนอนก่อนนะฮะแล้วเจอกัน
กว้างนะ
พรุ่งนี้เช้านะฮะเดี๋ยวเรา ตอนนี้สว่างแล้วครับ เชฟตื่นแล้วฮะ
ครับ
ไงเชฟ
บรรยากาศสบายเลยเช้า เช้านี้หมอกไม่เยอะเท่าไหร่เนาะ
เมื่อคืนบอกเยอะ
น่าจะเป็นนอนต่อครึ่งชั่วโมงนี่
<laughs> สวัสดียามเช้าครับทุกคน ตื่นแล้วเหรอ
ตื่นแล้ว Good morning
ไปกด morning เร็ว
Teacher ด้วย
บอกป้าเซนเร็วบอกมาหญิงเซนตื่นได้เลย กลับมาหญิงต้า
แม่แล้ว หนูขออีก5 นาที
ถามดูว่าโอเคอีกนาที
อีก5 นาที
<coughs> สวัสดียามเช้าครับทุกคน ตอนนี้นะฮะผมก็จะพาทุกคนนะครับมาดูจุดชมวิวนะครับของภูธารแก้วนะครับ จุดนี้นะครับ นี่เลยผมกำลังเดินขึ้นไปเดินไปนะฮะ สองข้างทางนะฮะข้างล่าง จะเป็นหมู่บ้านด้วยนะฮะนู่นข้างล่าง อันนี้ ตรงหน้าเราก็จะเป็น เขาพนมนะฮะตอนนี้ หมอกได้คลุมบนยอดเขาแล้วนะครับ นี่เลยครับ <coughs> ว้าว บรรยากาศนะครับบอกเลยว่าตอนเช้าแบบ ลมพัดเย็นสบายมากนะครับบนยอดดอย ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นทุ่งดอกไม้นะครับ นี่ดอกจะออกสีม่วงๆนะฮะ นี่เลย นู่น นะครับ ตรงนี้จะเยอะนิดนึงนะครับ นี่ ทุกคนนะครับไปชมบรรยากาศตรงด้านบนนะฮะ เมื่อคืนผมพาทุกคนไปแล้วนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเช้านี้ผมจะพาขึ้นไปดูนะ ไปกันครับ โอเคตอนนี้ผมพาขึ้นบันไดมานะครับ ด้านบนว้าว จริงๆแล้ว <coughs> เมื่อวานนะครับเราจะกางเต็นท์ตรงแถวนี้ตรงจุดนี้นะฮะ แต่ว่าเราเปลี่ยนลงไปถ่ายข้างล่างเราเปลี่ยนลงไป กางข้างล่างนะฮะ นี่เลยที่จริงเป็นลานกางเต็นท์นะครับครับผม พอเดินมาถึงจุดนี้นะฮะก็จะเป็นมุมถ่ายรูปอีกมุมหนึ่งนะฮะนี่เลย นี่ ตรงนี้จะเป็นชิงช้านั่งนะครับนั่งถ่ายรูป <coughs> ลานกางเต็นท์นะฮะ สูงมาก นี่ฮะ แทมแทมแทมว้าว เป็นไงฮะทุกคน ตรงนี้สวยมากทุกคนดู ตรงนี้สวยจริงๆ โอ้ย ดูดิครับ มาใช่ไหมฟุ๊บ โอ้ยแล้วก็ไปนู่นเขาพนม <laughs> อ๋อนี่แหละครับคือจุดชมวิวนะครับเช้านี้ นี่ เห็นกับป้ายภูธารแก้ว แอดเขาพนมจังหวัดกระบี่นะครับของผู้ใหญ่โอม นะครับก็ลองมาเที่ยวกางเต็นท์เหมือนพวกเรากันดูนะครับ ก็ นี่เลยครับ ตื่นเช้ามาก็ต้องจัดกาแฟนะทุกคน ดูฮะ พร้อมกับวิวด้านหลังนะฮะนี่เลย แล้วก็นั่งชมบรรยากาศไปด้วยนะฮะ บอกเลยว่าตอนนี้ <coughs> ลมพัดเย็นสบายมากทุกคน ชิลมากฮะ เอาว่าเดี๋ยวผม <coughs> จะพาทุกคนนะฮะ กินกาแฟแล้วก็เดินชมบรรยากาศไปเรื่อยๆ คือบนยอดเขาบอกเลยว่าตอนนี้ หมอกเยอะมากทุกคนดูดิ ครับ แต่บอกเลยว่าบรรยากาศแบบโคตรฟินนะฮะทุกคน อากาศสดชื่น
คุณน่ากินอะไรอยู่ครับ
แตงโม
หวานหวานไหม
ขับกันดิ
แตงโมจินตลา ดูสองคนหนู ทำอะไรกันอยู่ นิ่งดังนิ่งดัง
นี่น้องแป้งเดินลงไปแล้ว เป็นไงบ้าง ชิวๆ ใช่ไหม โอ้ย แซนดี้ฮะแซนดี้พาบูสมาด้วยฮะ
ได้อยู่มัน
นี่
โอ้ย
อันนี้เราได้บรรยากาศอยู่ที่เชียงใหม่นะคะ
ดูบูส
ได้อยู่ได้อยู่ชอบ
อะไรนะ
อ่ะ รู้อยู่นี่เรารู้เราก็รู้แล้วขออีกรูปหนึ่งเอากล้องหน้ามาให้หน่อย
เดี๋ยวบางยิบเดี๋ยวแป๊บนึงนะบางยิบนะ
แซนดี้เต็มยศเลยฮะวันนี้
เราต้องได้บรรยากาศอยู่ที่เชียงใหม่
นี่ กางเกงรัดตูดไหมฮะ
อ่ะขยับมาอีกค่ะที่รัก
ต้องใส่สแล็กนะคะ
ขยับมา
อ๋อ
นี่ภูธารแก้ว
เดี๋ยวขึ้นไปดู ลูกชายกัน น้องบุญอัพว่าทำอะไรกันอยู่ อัพครับ ทำอะไร อ๋อเขาเล่นชิงช้าอยู่คนเดียว นี่ครับเช้าๆจะมี น้องมาช่วยเก็บขยะนะครับเคลียร์พื้นที่ที่นี่ ทำอะไรเอ่ย
กี่ปีครับ
ขี่เปครับอ๋อสนุกไหม
สนุก
นั่งด้วยได้ไหม
เนี่ยมีที่ว่าง
นั่งด้วยได้ไหมครับ
ได้ครับ
แหมดีมากเก่งมากขอบคุณครับโอ้ นี่มีชิงช้าให้นั่งด้วยโอ้ สบายไหม
สบายครับ
มาอีกไหม มาอีกไหม เราไปที่ไหนจะไปที่ไหนอีก
ไปที่ จังหวัดนคร
จังหวัดนครหน่อยเขาจะไปนครนะ อ๋อบรรยากาศดีมากเลยครับตอนเช้าๆเมื่อกี้มีโอวัลตินกินกันเดี๋ยวก็จะมี ขนมปังชุบแป้งทอดด้วยใช่ไหมกินไหมน้องอัพกินไหม กินสิครับ
กินสิครับ
กินครับมานะ
กินครับ
ตรงนี้ก็จะเป็นโซนของร้านอาหารของที่นี่นะครับ จะมีโซนไว้จัดปาร์ตี้จัดสังสรรค์ด้วยนี่ เมื่อคืนก็จะมีปาร์ตี้ งานวันเกิดกันเขาก็จัดกันที่นี่นะ โอ้มาดูบรรยากาศข้างใน ฝั่งนี้มี พวกเครื่องเสียงด้วยนะครับ มีร้องเพลงคาราโอเกะกันที่นี่แล้วก็ มีบ่อน้ำอ๋อมีปลาด้วยนี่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  มีปลาด้วยนี่ง่ายอ๋อมีน้ำพุด้วย โอ้จำเลยให้ดูบรรยากาศด้วยเนาะมากินกาแฟที่นี่มันมีนั่งมานั่งเช้าๆ รับจากล้างได้ไหม
เอาเป็นว่า EP นี้นะครับทริป ภูธารแก้วก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะฮะ ขอบคุณ ตาต้าแซนดี้แป้งและก็เชฟและก็มุสอัพ
อืม
เมียเชฟพี่แตน
ขอพูดทีนึงขอพูดที
นะครับ ครับผม
อย่าลืมนะคะสัญญาของเรานะคะดูรีวิวครบ 3,000 ไลค์นะคะ
เอา มีโปรโมทอีกแล้ว
หรือว่า 3,000 การเข้าชมนะคะ
ยิบวรวัฒน์
แซนดี้และตาต้าจะได้รับเสื้อ yib worawat คนละ1ตัว รบกวนทุกคน
ดูให้ถึง
เข้าไปรับชมกันเยอะๆนะคะ
กดไลค์กดแชร์ใช่ไหม
กดไลค์กดแชร์
และสับตะไคร้ด้วยนะคะทุกคน
<laughs> โอเคนะครับ ถ้าเกิดว่าถึง 3,000 นะครับ ผมจะ ให้เสื้อฟรีนะครับ คนละตัว นะครับ เอาเป็นว่า EP นี้คงขอลาทุกคนไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับเย
บ๊ายบาย
้ อีดุกดิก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  ก็ เอาแฟนเต้นเต้น เต้นเต้น เต้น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  เต้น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 ก่อนเต้นก่อนตึงตึงตึง
ไม่เต้นเลยเนี่ย
ยิบ
นอนเต๊นท์